สี่ความคิดและนิสัยที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนโชคดี ความโชคดีเป็นเรื่องบังเอิญหรือจริงๆแล้วเป็นผลจากความคิดและการกระทำของเรา ริชาร์ด ไวส์แมน นักจิตวิทยายกสี่ปัจจัยที่ทำให้คนโชคดีต่างจากคนโชคร้าย พร้อมเผยเคล็ดลับที่จะทำให้คุณโชคดีขึ้น ทำไมคนบางคนถึงโชคดีกว่าคนอื่น สำหรับริชาร์ด ไวส์แมน นักจิตวิทยาโชคดีและร้ายเป็นสิ่งที่คนสร้างขึ้นเอง เขาทำการศึกษาบทบาทและผลของ โชคชะตา ต่อชีวิตคนเราเขาเรียกมันว่า การสืบค้นทางวิทยาศาสตร์ ที่ศึกษาความแตกต่างระหว่างคนที่บอกว่าตัวเองโชคดีและโชคร้าย ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะหรือ ความโชคดีไม่ใช่ความสามารถพิเศษ หรือความบังเอิญแต่เป็นผลที่มาจากวิธีคิดและการกระทำของเรา นี่คือนิสัยสี่อย่างของคนที่เราเรียกว่า คนโชคดี ทำ หนึ่ง คว้าโอกาสใหม่ๆ คนที่เรียกตัวเองว่าโชคดีสามารถหาโอกาสและคว้ามันได้อย่างถูกเวลา พวกเขายินดีที่จะเลือกเดินไปข้างหน้าเมื่อเห็นโอกาสใหม่ ในทางตรงกันข้ามไวส์แมนบอกว่าคนที่โชคร้ายติดอยู่กับที่แม้จะมีโอกาสใหม่ๆผ่านเข้ามาพวกเขาก็กลัวที่จะคว้ามันไว้ สอง ทำตามสัญชาตญาณ การทำตามสัญชาตญาณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการคว้าโอกาสใหม่ๆมากและเป็นสิ่งที่คนโชคดีไม่กลัวที่จะทำ หากรู้สึกว่า ใช่ พวกเขาจะกล้าคว้ามัน แต่คนโชคร้ายมักคิดวิเคราะห์มากไป และนี่กลายเป็นผลเสียสำหรับพวกเขา ไวส์แมนบอกว่าพวกเขาใช้เวลาคิดสิ่งต่างๆนานกว่าและบ่อยครั้งที่การคิดของพวกเขาไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไร สาม หวังที่จะสำเร็จ คนโชคดีเป็นพวกมองโลกในแง่ดีพวกเขาหวังว่างานแต่ละชิ้นจะประสบความสำเร็จแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในทุกครั้ง แต่การมองโลกในแง่ดีทำให้พวกเขาสู้ต่อแม้จะเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่สำหรับคนโชคร้ายพวกเขาเอาแต่มองโลกในแง่ลบและไวส์แมนบอกว่าผลก็คือพวกเขามักจะหลีกหนีสิ่งต่างๆแอและก็มัวแต่เศร้าหมองตลอดเวลา สี่ มองโลกในแง่บวกไว้ ปัจจัยสำคัญคือการมองโลกในแง่ดีไว้ สิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับเราทุกคนแต่คนโชคดีสามารถดึงตัวเองกลับมาได้ พวกเขาเรียนรู้จากสถานการณ์เหล่านั้นแอและก็ก้าวต่อไป เปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นดี แต่พวกที่บอกว่าตัวเอง โชคร้าย ปล่อยให้เรื่องไม่ดีเล็กๆน้อยๆทำให้ตัวเองรู้สึกแย่และปักใจเชื่อว่าอนาคตของพวกเขาจะต้องมืดมน และจะพยายามทำอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ อยากจะโชคดีใช่ไหม ยังมีหวังสำหรับคนที่บอกว่าตัวเองโชคร้าย ริชาร์ด ไวส์แมนบอกว่ามีหลายเทคนิคที่เราสามารถใช้เพื่อทำตัวให้เหมือนคนโชคดี หนึ่งในนั้นคือ ไดอารี่แห่งโชค โดยไวส์แมนบอกว่าให้จดบันทึกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนและนี่จะช่วยลดความคิดแง่ลบและช่วยให้เรามุ่งความคิดไปที่เรื่องดีๆในชีวิตมากกว่า จริงอยู่ที่บางเหตุการณ์อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา แต่การเขียนไดอารี่อาจสามารถช่วยให้เราสร้างทัศนคติในแง่บวกที่แข็งแกร่งได้ ไวส์แมนบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ผลทันทีทันใดแต่หลังจากราวๆสัปดาห์เราจะสามารถเห็นได้ถึงความแตกต่างได้จริงๆ